เอาเด้อข้าสาทุนเด้อข้าจัดน้อมือน้อมทาน้อมก่อนไว้กล่าวมาสู้จองนาวยามกาผู้สิลำขอเรื่องเมขอให้ได้ทูกำใดทูกำไปนำลำเล่นเหลียวให้เปียวปานลมเลือนละยาข้าขังสิวังเอ็นโฟสวรรค์เด้คุณว่าคุณนั่นดือคุณไหลสวนเก่าลายมาคุณเมืองชันขอไหลได้ทุกชันอย่าแปรปันแนวใดอีกตอนหนึ่งคุณละพระไตทั้งสามจะทรงไล่ดังนองให้ต้นโตกับปัญญาดีสีแก่งยามดึงแม่ยามละผู้ข้าสันแดงให้เป็นคือของน้องลองมาอย่าไรนี่อีกกับกำไฟกี่ไปคุณแงงอาปูคุณว่าโยเตโชหมูลงไฟนามมีมนมาคำไปอาคงเขาสิใส่ยามเดือแม่สิไกกาแก่เสียงจนดังฝนอีกตอนหนึ่งกับทั้งหูเวกต้องอากาศสองน้ำคันโอละหาสัมมาปปะนามาเต่าให้ปะนาเข้าปะในพุงแน่นอังคุณพาสงหมูนั้นให้มาห้อยอยู่นำโอไหลได้ทุกกลับไปทุกสังขังจาคุณละพระอินทร์พาพมจมน้ำลำหลวงมาปองมาคุมมาคุมจันเตพ่อแม่พี่น้องก็มาปองยันนีคุณพาสีไตแก้วอันแนวดีสีสองอาลาสนองเหลื่อมคุมมาคุมไว้สุนทาสุนทาอย่ามีบอนข้างมีบอนข้างไปก้าบอกมาละเป็นไหนดันเดือมาสู่หมอแค่ละกอมกันเด้อเจ้าสิพาเจ้าเขาพาเจ้าเขาไปขาน้องตาละปะมอแก้นเอ้ยอาสาสิพายยังเดินสิพายยังเดินจอดเอาเงินซะก่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณอีแม่หลายๆเด้อจ้าเด้อนั่งอยู่ทางใดเนาะจ้าคือเห็นยางมาตะไกลๆพุ่นโอ้ยขอบคุณค่ะเทิงเอาเงินมาให้เทิงยองโอ้ยพูดจะแม่นผู้งามเนาะพะนะขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อเจ็บปวดมองใดให้สวงให้เศร้าเด้อแม่เด้อปังจ้าเอายาวเลยที่แม่หลวงปู่เพิ่นคือว่าให้เอาอันใจแค้นซะก่อน <laughs> โอ้ยจังสิต้องลงมติกันไหมเลย <laughs> จะ50-50เนาะคุณแม่เนาะจะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ฮะ
แล้วย่านเราปวดขาเราเลยฝ่าวเอามาแถม
<laughs> เมียนอีหลีหนละขั้นวาสัน <laughs> อ่ะอีแม่จ๋าได้ยินเสียงปีเสียงแค้นแล้วให้ใจเห่าใจซื่นเด้อแม่เด้อได้ยินเสียงปีเสียงแค้นเสียงหลอกเสียงล่ำลูกสาวแล้วขอให้แปรเป็นพรเจ็บปวดมองได้ลูกขอให้สวงให้เศร้าสุขูสุขคนเด้อเมิดหนี้เมิดสินภายในปีพศ2568สุขูสุขคนเป็นเศรษฐีเบิดบาทล้นโพ่ล้นเด้อแม่เด้อ เอาบัดนี้เฮาสู่เพิ่นเด้อไอพี่หมอแคนทิวลี่ คนไม่ขาดแคลน กินเขาวอีแม่เราก็กินหลายแล้ว ผงใหญ่ๆนี่อีแม่เราว่ากินเบิดซี่กะติบ <laughs> แนวกินเพราะว่าอย่างแนวกินมีตั้งแต่แนวแซ่บๆขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วกันไปแผนกแม่ครัวสาวสวยของเรา เอาละฮะนี่ละพังก่อนเด้อเจ้าอีพ่อนุ่มจุกจีพวกนักปราชญ์เมธีละบ่ส่งอกเจ้ามือนี่เป็นมือเต้าตกแต่งทำบุญได้สาระตุนทุนปัจจัยหลายบาทผู้จังหนึ่งพอดบุญนาศาสตร์หรือว่าการทำบุญต้องอาศัยเครื่องกินละเงินข้าวกำแก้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 วเพื่อหาแนวเอวนักโลกนักลำมาเป็นแนวงานเสกสรรนำนี้แล้วในมือนี้ต่างหมอลำต่างเที่ยงซื้อเสียงดังพอศรัทธาอยากปังอย่างดีเด็ดขาดอยากปังแววปังวาดกำหนดบทหลอนอยู่ทางใดเพิ่นเด้อแม่กระเป๋าไปถอนหน้ามาจนใดผู้หนึ่งได้หมอใหญ่เสียงละสะท้อนก่อนไหลได้เด้อแม่ละมาลำไฟซื้อยังฝีปากอีกแถมละมหาพิเภกผู้บัญชาการผู้สองนั่นละก็ได้แก่ลานาตยาพุนน้อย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 บ่หูจากยาใส่ว่าทาว่าที่กับบ่แม่ขาดตกปูพื้นดินนั่นแล้วเด่นละกะตาตึงลงหน้าลงหลังลำจังสีแล้วก็เสียงบ่ดังว่าคงบ่ไอเลียนกับเลียนใหม่ใหม่2 3 4 วันสิมาลำใส่กันกับบ่ดีเลือดลำยานไหลนี้ได้บ่มงคำแกงหุงกุ้งสวยคิดเด้อแม่สถานอ่อนไหวเราบ่แม่ตาอยู่ตาอยู่นาตายาพอจะกลับไปสู่บ้านเก่าภูมิฐานอีกจังหนึ่งถึงยานเสียการเสียงานศรัทธาเจ้าภาพยานเดิมเมละเพิ่นเฮ็ดเพิ่นลาปล่อยแสงน้ำหลัง ดีบ่ดีไกอดสาฟังก่อนทอเด้อลุงป่าจังว่าเอาอานั้นให้ฟังกันอย่าเป่านายพ่อลุงเอ๋ย ละในมือนี้นันตยาสิขอประกาศแต่ยามคนหลายหลายหามันผิดพลาดทางอย่าสังขาวาดานั้นหามันดี ว่านั้นลำกะมวนดอกนวลหัว พวกคนฟังโอ้ยคนดูให้จมน้ำสุนแรงเศร้า ผู้ใดมาเห็นเขาปังลำยองว่าเก่งให้ลำเสงกำบ่ได้ มาลงโอ แม่นโอกนอนว น้อลุงโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาบัดนี้ละแม่เมื่อนี่เพิ่นว่ายกแหลกแหกมานเพิ่นว่าไหวโอยอคู่สิทธิ์มีพอก็มีคู่กีกับปูต้องมีว่าปูสาดให้มีเหลี่ยมมีลายเป็นหลักการธรรมดาของหมอลองหมอลำเพิ่นว่าคืนหันไม่ใส่งาบ่ทันเต็มจะต้องระลึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์เป็นหลักการธรรมดาเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังก็ต้องเฮ็ดตามฮีดดอกแม่ขีดหยังก็ต้องขีดตามข้องเฮ็ดตามห้อยปลาว่าตามห้อยปูเห็นห้อยพ่อให้กลมสู่เห็นห้อยคู่ให้กลมกราบถ้าสิทธิผู้ใดลงชาติประมาณคุณเพิ่นว่าสิล่ำตั้งแต่นี้ไปจนฮอดเมื่อตายกับบ่ดีบ่ดังไปได้หลังจากไหวอ้อย่อคู่แล้ว10 นิ้วน้อยๆของผู้ขาสาวหมอลำนัตยาหน่อยสายลมเย็นก่อนอื่นก่อนไก่ลูกเต่าลูกหลานขอกราบนมัสการไปยังองค์พระเดชพระคุณฐานผู้เป็นประมุขประธานไปสงฆ์พร้อมด้วยกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองวัดว่าอารามเมื่อนี้ลูกเต้าลูกหลานขอใส่สถานที่ในการแสดงในเด้อสาธุแล้วกะต่อรองกันลงมาขอกราบขอไหว้ไปยังอีพ่อประมุขบ้านประธานเมือง มือนี้บ่มีการเปิดงานเนาะแต่ว่าก็คงสิมาให้กำลังโอ้กำลังใจมาเบิ่งมาแง่งลูกเต่าแน่แล้วกะต่อรองกันลงมาขอกราบขอไหว้ไปยังอีพ่ออีแม่ลุงป้าสูงต่ำสุขหูสุคนเพิ่นว่ากราบไหว้ไว้เพื่อยังวัติยากราบไหว้ไว้เพื่อความสลางพังผาดหาเทียลูกสาวปอดบ่งามอีแม่ลำบ่มวนบ่ประสบสายหูสายตาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อแม่เด้อแล้วอีกจังหนึ่งสาวนัตยานั้นยืนอยู่สูงก็พอก็แม่เพราะฉะนั้นแล้วต้องกราบขอโทษขออภัยอีพ่ออีแม่ผู้นั่งอยู่ต่ำกว่าลูกกว่าเต่าก็แล้วกันเนาะแม่เนาะบัดนี้ถามว่าพี่น้องไทยนอนพ่อของเฮามาปังหลวงปังล่ำน้อยหนุ่มเด็กแดงก็มีมาเบิดมือนี้มาเป็นกำลังอกกำลังใจก็คงสิฮู้จักดีกันแล้วว่ามือนี้เป็นงานหยังบุญหยังจังได้สร้างนำกระทำบุญน้องนันตยาจังได้มายืนล่ำสู้สายหูสายตาเนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วคงสิเข้าอกเข้าใจอนุโมทนาสาธุเอากันแล้วกันเด้อแม่เด้อลูกเต้ามือนี้ก็มาขอหอยขอแขนบุญญาบารมีพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาเพิ่นว่าหมอลำสิดีได้ก็ย้อนผู้ฟังเด้อแม่เด้อหมอลำสิดังได้ก็เพราะว่าแห้งเสียแห้งใจมือนี้ลำดีก็ให้ว่าลูกเจ้าโลดเด้อแม่เด้อลำซัวก็ให้ว่าลูกเจ้าโลดเด้อมือนี้เอาซอยอยู่ซอยสู้สาวหมอลำเอาบัดนี้ไอพี่หมอแคนสีตาเติดยาย หางเคียงรอสักครู่นะจ๊ะ อาจารย์นักดนตรีก็รอสักครู่นะจ๊ะ หลวงพ่อเพิ่นให้มาแล้วได้ตีพนะแถมสมภารมาแล้ว ไม่ต้องห่วงวันนี้ว่าสันว่า เราคืนน้ำลูกน้ำหลานมือนี้ยันพี่น้องเขาบ่มาฟังลำหลายยันบ่ได้เงินแถมว่าสันว่ายันบ่มีเงินเขาไปแวะเซเว่นมาเอาก่อนเลยว่าสันบ่ สาธุเด้อมุเจ้าอย่าเอาไปใส่เด้อนะอายเด้อ เอาไปไว้ต่อยอด เอิญมูเอิญพวกมันเขามาใส่ถุงจากของสันตัวเนาะ อย่าเอาไปซื้อขนมเด้อเจ้าหนน่ะ
พวกนี้ได้เงินไปบ่ค่อยใส่ดอก
เอาไปหยังล่ะ
ส่วนมากเอาไปให้แม่
เอาไปให้แม่เอามันก็ดีแล้วได้ล่ะนะ
แม่ค้า
โอ้ ว่าแล้วก็แว่แวบใส่แม่ค้าพูนะ เอาเด้อแม่ตาละว่าเด้อเกิดขอนขันลงหัวหมอกรอนเด่นนอเด่นนออายเอ้ยกานันเด้อละก็ดังเตะก็ไปต้นนำวางไฟอ๋อลังดีนอนใหญ่ขันเก้ากายโบดก่อนสิทธิอาจารย์ลักษณีอ่อนคนพ่อคอยสำหรับตัวของไว้นาตาญาตัวกันเบานั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อเบาพื้นก่อนละประชันตอนนี้คนบอกกับรอยให้พุ่นใดแม่คู่เพิ่นสั่งไว้บ่ได้เก่งลงดูฉันละกสิทธิ์มีคู่บ่ถอยหลังลำเป็นละมาลำมาแล้วหลายปีเก่าการขึ้นเวทีมานานมานานบ่นานเดือตะโตตะนานกาเปียวละสิมากวาดเกี่ยวมักวาดเกี่ยวก่อนออกไปตะเลดเอ้ยแม่ขันหากฉันละบ่เฮ็ดหากินฉันแม่สิมักทำหรือแก่เชิญเลยบ่ต้องโตโซโตมาสู่อาสู่ไม่โอบาดนี้ละมามือนี้มามือนี้มาลำเองเสียงคนปีละตะบนปัญญาหลายคนตนหานเป็นหน้าตาคนแล้วบ่มีแนวตกต่ำขันละสมาทางลำดาบินผ่านป่ามาอุ่นบอกกลัวพระเดและชั่วบ่ได้วันทางก่อนดีและชั่วบ่ได้วันทางก่อนสิทธิ์แม่คู่ลักษมีซื้อดังปันป้าอันนาลาลำหลบสมองไว้ปัน เตรียมตัวเด้อเตรียมตัวเด้อขอเสียงคนบ่ยานผัว หน้าเวทีเริ่มเคียงสีห้อนแล้วได้เมีย มันสิโยกฟังบ่ระบาดที่เนี่ย เอาเด้อแม่สีดแม่คู่ลักษมีซื้อดังปันฟ้าปานาลาลำโลกสมองไว้ปานแลนปานแลนเขตอุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์ทินเมืองคนรู้ทั่วกันร้อยเอ็ดคำมูนันคันลือเขตสารคามน้ำเดือเมียปะถึงเรื่องหยุดทินไหนไปแล้วแถวอีสานอินย่องขายก่อนละกะไตขายนั่นดือนั่นดือขายก่อนแล้วรับจ้างบอกว่ายังพุ่นในทางภาคเหนือภาคใต้ทุกตัว ว่าได้แหงไปเดินเมียแสดงตนอุทิศเหนือหรือแต่ประเทศไทยเดินเกียนเสียงดังเกินหมู่ฉันละกสิทธิ์มีคู่สูงบาลังแอบป่าแอบป่าจะมาทางใส่ฉันละกนับแต่ฉันนับแต่ฉันตามเกศศักดิ์ศรีนึกแล้วว่าดีพ่อแห้งจังมาลำดังทางลำไม่ได้ว่าเราคู่จะไม่ได้เกี่ยวเรื่องนั้นเด้อ งานดือน้ำหนักแก่หน่อยในน้ำเพลงเอาใส่กันเป็นหมอลำรับจ้างต้องเรียนดังเต็มพุงเป็นละสิสูงเพียงรอยบอดหอยพ่อเก่าสิลังมาละเมนลังเอาสาวมาโนทีนะตาจ้าผู้นี้บ่มียาละพุ่นได้ เอาโยนโยนเด้อไอายเด้อเอาโยนโยนเด้อให้ผู้เฒ่าเฮาก่อนได้ โยนโยนไปเลยเอาลูกพี่ไปเลย ขออนุญาตเด้อจากหลวงพ่อบาดเนี่ย เอายาวใส่ดนตรีไปเลย